สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะคะ ก็เดินทางมาติดตามการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนไทยกัมพูชาหรือว่า JBC นะคะ ซึ่งตามนัดหมายนะคะที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ระหว่างฝ่ายไทยกับกัมพูชาจัดการประชุมครั้งนี้นะคะที่กรุงพนมเปญค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ ทางคณะกรรมาธิการฝ่ายไทยซึ่งนำโดยนายประสาทประสาทวินิจฉัยนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการ JBC ฝ่ายไทยเดินทางมาถึงกรุงพนมเปญแล้วนะคะ เตรียมประชุมร่วมกับฝ่ายกัมพูชา ซึ่งจริงนัดหมายกันในเวลา สิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็ต้องจับตานะคะว่าการประชุมซึ่งตามนัดหมายแล้วนะคะ จะเริ่มต้นในเวลา สิบนาฬิกานั้นนะคะ สุดท้ายแล้วจะเริ่มประชุมกันได้หรือไม่นะ เพราะว่าจากสถานการณ์นะคะทั้งสองฝ่ายนะคะ โดยเฉพาะทั้งเรื่องของความตึงเครียดบริเวณชายแดนนะคะ รวมถึงมาตรการต่างๆที่ออกมาหลังจากที่ไทยมีการปิด ด่านพรมแดนหรือว่าปรับเวลาการเปิดปิดด่านใหม่เนี่ย ก็ทำให้ทางฝ่ายกัมพูชาเองก็มีมาตรการในการตอบโต้โดยเฉพาะล่าสุดกรณีการประกาศที่จะไม่ใช้ไฟไม่ใช้อินเทอร์เน็ตจากไทยรวมถึงการงดดูภาพยนตร์หรือละครไทย ซึ่งวันนี้กัมพูชาได้เริ่มมาตรการนั้นแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะทาง พลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ยืนยันนะคะว่ากัมพูชาจะนำสี่ข้อพิพาทไปสู่ศาลโลกนะคะ แม้ว่าไทยจะไม่ยอมรับศาลโลกหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้กัมพูชาก็จะยื่นนะสี่ข้อพิพาทนี้ต่อศาลโลกเพียงฝ่ายเดียว แล้วก็วันที่วันพรุ่งนี้ในการประชุม JBC จะไม่มีการคุยเรื่องนี้กันนะคะในสี่ข้อพิพาทนะคะ แล้วก็รวมถึงมาตรการการ ปิดด่านด้วยเพราะทางกัมพูชายืนยันว่าไทยนั้นเป็นฝ่ายที่ปิดด่านก่อนนะคะดังนั้นจะไม่มีการมาหาข้อยุติเรื่องนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพนะคะที่ทางคณะกรรมาธิการ JBC นะคะของไทยเราเดินทางมาถึงนะคะที่โรงแรมโซฟิเทลพนมเปญนะคะเมื่อช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ นี่เป็นนายประสาทประสาทวินิจฉัย ซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญนะคะ ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานคณะกรรมาธิการ JBC ฝ่ายไทยเดินทางมาถึงที่โรงแรมโซฟิเทลกรุงพนมเปญค่ะ ซึ่งจะซึ่งเป็นทั้งโรงแรมที่พักและโรงแรมที่ใช้ในการประชุมร่วมกับฝ่ายกัมพูชาในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่สนามบินกรุงพนมเปญนะคะ ทางฝ่ายกัมพูชาส่งทาง นายคมนะคะ บรพัฒน์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมกิจการชายแดนมาต้อนรับนายประสาทที่สนามบินนะคะ ส่วนที่โรงแรมก็จะมีทางเจ้าหน้าที่โรงแรมรวมถึงทางสถานเอกอัครราชทูตนะคะ ณ กรุงพนมเปญนะคะ มาคอยต้อนรับคณะของท่านประสาทซึ่งมีทางด้านของรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นาย เชษฐพันธ์มากสัมพันธ์นะคะ เดินทางมาด้วยค่ะ แล้วก็มีคณะกรรมการฝ่ายไทยมีทั้งหมด สิบหก คนนะคะ เป็นผู้แทนเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ มีรองอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะ แล้วก็อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเดินทางมาวันพรุ่งนี้ มีผู้แทนของทหารซึ่งมีกรมแผนที่ทหารนะคะ มีจากกองทัพบกนะคะ กองทัพเรือนะที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการของ JBC ฝ่ายไทยนะคะ ตามกำหนดการและวันพรุ่งนี้นะคะ ทราบเวลาว่า สิบนาฬิกานะคะ ฝ่ายกรรมาธิการของกัมพูชาซึ่งมีนายลำเจียเป็นรัฐมนตรีกรมกิจการชายแดนนะคะ ของกัมพูชาเป็นประธานกรรมาธิการของฝ่าย JBC ฝ่ายกัมพูชาค่ะ แล้วก็ ในส่วนของไทยทางท่านประสาทนะคะ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะ เพราะว่าต้องสงวนท่าทีไว้สำหรับ การ ประชุมในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ว่าในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะ รัฐบาลไทยก็ได้ย้ำจุดยืนมาก่อนหน้านี้แล้วว่าไทยก็จะหารือกับกัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาการปักปันเขตแดนร่วมระหว่างไทยกัมพูชาตามกรอบของ ทวิภาคีหรือคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนไทยกัมพูชาหรือ JBC ค่ะ ซึ่ง มีการดำเนินการนะคะตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะในการเจรจาปักปันเขตแดน ซึ่ง ในส่วนของ JBC ตั้งขึ้นแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ประชุมมาแล้ว สิบ ครั้งค่ะ คุณผู้ชมคะ ในรอบ ยี่สิบห้า ปีครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ ครั้งล่าสุดเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ประชุมที่กรุงเทพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ นี่ก็จะเป็นการประชุม JBC ไทยกัมพูชานะคะ ในรอบ สิบสองถึงสิบสาม ปีด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ในรอบ ยี่สิบห้า ปีตามกรอบข้อ การประชุม JBC ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ JBC ที่ตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มี เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ที่บอกว่าคุยมาแล้ว สิบ สิบ ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้ง สิบเอ็ด นะ ก็มีการคุยกันเรื่องการปักปันหลักเขตแดนเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม หลักเขตนะ ทำไปแล้วเนี่ยแค่ประมาณ สี่สิบห้า หลักเขตนะคะ เท่านั้นเองนะคะ ครั้งนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยจุดยืนของไทยกับกัมพูชาที่ต่างกันจะนำมาสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างไร เพราะวันนี้ฉันก็ไปคุยสัมภาษณ์นะคะคุณไพรศรีปานซึ่งเป็นอดีตโฆษกสมัยรัฐบาล ของสมเด็จฮุนเซนนะคะตั้งแต่กรณีเขาพระวิหารปัจจุบันคุณไพศรีพานเป็นรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ถึง
អឺ លោកពូ ដែល ផ្នែកកម្ពុជា ដែល សម្រេច យក ក្រុមហ៊ុន ទាំងបួន មានប្រាសាទតាមាន់ ធំ ប្រាសាទ តាគូ ប្រាសាទតា គីនិង សំណង់មូលបី
จุดยืนของกัมพูชา ซึ่งนายไพศรีพานก็
ដាក់ ទៅ តុលាការ I C J តើមានហេតុផល អ្វីនិង គោលបំណងអ្វីខ្លះ
ตอบ นโยบายของท่าน พลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีนะคะว่าชัดมากในการที่จะ
អឺ
ใช้สี่ข้อพิพาทนี้นะคะไป
ទី មួយ រាជរដ្ឋាភិបាលបាន និយាយហើយ
ขึ้นสู่ ศาลโลกก็คือพื้นที่มุมไบหรือสามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบก
បាន និយាយជា សាធារណៈ ថា
ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายและ
យើង នៅតែ ជាមិត្ត
ปราสาท ตา เหมือนโต๊ดนะคะสี่ข้อพิพาทนี้
ដី ដែលជា មិត្តអតីត
กัมพูชาจะขึ้นศาลโลกแล้วก็จะไม่นำมาถกใน เจ บีซี
ឬ ពេលវេលា ណាមួយគឺ
ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปฟังการสัมภาษณ์ของนายไพรศรีพานกันค่ะ
យើង អាចបាន ជួបគ្នា ដែលជា មិត្តជិតខាងល្អអមតៈថែមទៀតហើយយើងជឿជាក់ថាតាមសម្ដេចដែលតេជោហ៊ុនសែនលោកមានប្រសាសន៍ថាវាពិបាកនឹងរដ្ឋាភិបាលណាមួយដែលកាត់ទឹកដីរបស់ផលខ្លួនឲ្យប្រទេសណាមួយទេដូច្នេះការនាំយកករណីនឹងទៅតុលាការត្បិតតុលាការជាអ្នកទីបីដែលនឹងផ្ដល់យោបល់ឲ្យយើងហើយកម្ពុជាមានជំហរថាទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយនៃសេចក្តីសម្រេចរបស់តុលាការគឺយើងទទួលយកទាំងអស់តែជាវាជាភាសានិយាយសាមញ្ញគឺវាជាយុត្តិធម៌ហើយនឹងរក្សាបាននៅមិត្តភាពនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការយូរអង្វែងនៅក្នុងគំនិតមួយថាដែលខ្សែព្រំដែនមួយដែលយើងចង់បានជាខ្សែព្រំដែនមិត្តភាពខ្សែព្រំដែនសហការខ្សែព្រំដែនសន្តិភាពនិងខ្សែព្រំដែនអភិវឌ្ឍដោយដែលយើងមានកន្លងមកនៅកន្លែងមួយចំនួនដែលយើងមានសហការគ្នាល្អណាស់ដូចជានៅប៉ោយប៉ែតដូចជានៅតំបន់ឡែមដូចជានៅតំបន់ដទៃទៀតហ្នឹងគឺយើងមានកិច្ចសហការគ្នាល្អណាស់
รัฐบาลก็ตามต้องการครับพิจารณาและก็นำเสนอไป ไอ ซี เจ นี่ก็ยอมรับให้คนที่สามนี่ครับก็ให้ช่วยตีความก็ยอมรับในการผลสำเร็จของเอ่อ ไอ ซี เจ ยังไงก็กัมพูชาก็การยอมรับแล้วในการปฏิบัติการระหว่างไทยกับกัมพูชาตามแนวชายแดนที่ผ่านมานี่ก็มีเป็นแนวชายแดนมิตรภาพสหปฏิบัติการอภิวัฒน์พัฒนาร่วมกันครับอย่างเช่นตามแนวชายแดนที่เห็นที่ปอยเป็ดบ้านแหลมอะไรนั่นก็ดำเนินการอย่างดีสงบ
อืม
ทำไมทำไมต้องเลือกสี่จุดนี้ในการยื่น ไอ ซี เจ อะครับ
អឺผู้ให้ได้បានទៅការជ្រើសរើសនៅបួនចំណុចហ្នឹងឡើងទៅដល់ I C J។
អឺត្បិតថាជាកន្លែងដែលយើងប្រឈមគ្នាប្រឈមខ្លាំងរវាងទាហានដែលអ្នកការពារនៅកន្លែងនោះហើយយើងជឿជាក់ថាយើងពិបាក។
យើងទទួលឯកភាពគ្នាដូចជាតាមរយៈ M O U ឯឆ្នាំពីរពាន់យើងបានឯកភាពគ្នាប្រើប្រាស់ខ្សែបន្ទាត់ព្រំដែនអង្គខណ្ឌសីមាអន្តរជាតិនោះដែលបន្សល់ទុកពីឆ្នាំមួយពាន់ប្រាំបួនរយបួននិងមួយពាន់ប្រាំបួនរយប្រាំពីរហើយជាពិសេសហ្នឹងបានអ្នកទីបីដែលបានផ្ដល់ដែលសេចក្តីសម្រេចថាប្រើប្រាស់ផែនទីអន្តរជាតិនោះដែលយើងទទួលស្គាល់តាំងពីនៅក្នុង M O U ឆ្នាំពីរពាន់ហ្នឹងគឺយើងទទួលស្គាល់ហើយសន្ធិសញ្ញានិងអនុសញ្ញាដទៃទៀតដែលផែនទីផុសដែលបារាំងជាមួយនឹងប្រទេសកាលនោះសៀមមិនមែនតថៃទេដែលទទួលស្គាល់តែនៅខ្សែបន្ទាត់ព្រំដែននោះឯងហើយយើងជាប្រជាជាតិស៊ីវិល័យប្រទេសថៃក៏ប្រជាជាតិស៊ីវិល័យដូច្នេះយើងជឿថាយើងយកច្បាប់យកនីតិរដ្ឋមកអនុវត្តជាជាងមិនយកកម្លាំងបាយឬសង្គ្រាមដើម្បីដណ្ដើមយកទឹកដីគ្នានោះទេបាទ។
เอ่อ <coughs> จุดยืนของรัฐบาลนี่เขาเขา เอ่อสาเหตุที่ เอ่อจุดที่ปะทะกันระหว่างไทยทหารไทยกับทหารกัมพูชานี่ก็มันคุยกันมันยาก ไม่ค่อยจะการเข้าใจซึ่งกันและกันนะไม่เหมือนที่อย่างที่เราจะได้ปรองดองตกลงกันในลงนาม เอ็ม โอ ยู สี่สาม อย่างปฏิบัติร่วมกันเรื่องสนธิสัญญาฝรั่งเศสฝรั่งเอ่อสยามฝรั่งเศสศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้ว <coughs> เอ่อดังนั้นคือมีแต่คนที่สามเนี่ยก็เพราะว่าในการช่วยในการ เอ่อ ตีความ ให้ สำหรับในผลประโยชน์ทั้งสองประเทศอย่างเอ่อไทยกับกัมพูชาก็ตกลงเหมือนที่ร่วมกันในการ เอ่อปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สาม แล้วก็ยอมรับกันว่าเขตแดนในการอาณาจักรในการเอ่อเขตแดนเส้นแดนพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ เอ่อเชื่อว่าในการประชาชนอย่างที่ประเทศไทยกับกัมพูชาเป็นประเทศศิวิไลซ์เขาจะเอ่อยึดมั่นในการกฎหมายเอามาในการคุยกัน นะครับ
อืมแต่ว่าทางการไทยอ่ะคือไม่ยอมรับศาลโลกและทางการไทยยังอยากให้มาคุยตาม เอ็ม โอ ยู สองพัน ตามกรอบของ เจ ซี J เอ่อ JBC แล้ว อ่าซึ่งมันยังตรงกันข้ามกันอยู่กับทาง อ่านโยบายของกัมพูชา
អឺដោយឡែកពាក្យគីថៃគឺច្បាស់ណាស់គឺមិនទទួលនៅតែបដិសេធថាមិនទទួលស្គាល់តុលាការអន្តរជាតិ I C J ប៉ុន្តែនៅតែទាមទារឲ្យមានការប្រតិបត្តិការចរចាតាមរយៈ M O U ឆ្នាំពីរពាន់វិញលោកពូ។
អឺនៅក្នុង M O U ដែលយើងបានជជែកគ្នាកន្លងមកហើយ គឺយើងមិនទទួលបានលទ្ធផលពីផ្លែផ្កាណាមួយនោះទេ ហើយអ្វីដែលយើងបានឃើញគឺការចល័តទ័ពរបស់ថៃ ការពង្រឹងការប្រើប្រាស់ជារូបភាពដែលអាចនឹងផ្ទុះសង្គ្រាមនោះ គឺយើងមិនចង់អញ្ចឹងទេ យើងនឹងដោះស្រាយតាមអឺនៃរយៈអនុស្សរណៈយោគយល់គ្នាឆ្នាំពីរពាន់ J B C ហ្នឹងគឺទុកកន្លែងដែលស្រួលឲ្យយើងអាចនិយាយគ្នាបាន ដូច្នេះដែលយើងយកជ្រើសរើសយកកន្លែងនោះ យកកន្លែង I C J ដែលយកមកជួយដោះស្រាយ គឺយើងជឿជាក់ថាវាយុត្តិធម៌ទាំងអស់គ្នា ហើយប្រទេសយើងទាំងពីរជាប្រទេសស៊ីវិល័យ យើងគោរពនីតិរដ្ឋដែលមានច្បាប់ជាមូលដ្ឋានជាជាងការដែលប្រឈមដោយការប្រើកម្លាំងយោធា
เอ่อที่ผ่านมาในการได้เอ่อคุยกัน เจรจากับเอ่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วเราเจรจายอมรับทั้งสองฝ่าย แต่ มิฉะนั้นเนี่ยเห็นในการ เอ่อขยาย เอ่อ กองทัพ อาจจะแบบแบบรูปแบบก่อสงคราม อันนี้ เรา เอ่อไม่อยากให้ สภาพแบบนี้เกิดเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศ เรายังดำเนินการปฏิบัติในการคุยกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ครั้งต่อไป แต่ เอ่อเชื่อมั่นก็ว่าประเทศทั้งสองเป็นประเทศและศิวิไลซ์แล้วก็ต้องเรายึดมั่นในการรักษาคนก็อาจจะนำไปหาเอ่อคนที่สามอย่างที่ ไอ ซี เจ ในการช่วย เอ่อตีความ เอ่อเรื่องในการ
อืม
ข้อพิพาทนี้ครับ
ค่ะ ก็คือ
អាស្រ័យអាស្រ័យដោយយើង រដ្ឋទាំងពីរកម្ពុជានិងព្រះរាជាណាចក្រថៃឡង់ហ្នឹងយើងជាសមាជិករបស់អង្គការសហប្រជាជាតិអាស្រ័យហើយដូច្នេះហើយបាន I C J វាជាដែលកណ្ដាលជាជាអង្គការកណ្ដាលមួយដែលអាចវិនិច្ឆ័យឲ្យយើងទាំងពីរនាក់ដែលអាចទទួលយកបានទាំងសងខាងដែលមិន មានឥទ្ធិពលទៅលើនយោបាយឬឥទ្ធិពលទៅលើដែលក្រុមអីដទៃទៀតទេ គឺវាប្រសើរជាជាងការប្រឈមជាជាងការដោះស្រាយដោយសម្របសម្រួលត្បិតយើងជានីតិរដ្ឋនិងរដ្ឋស៊ីវិល័យយកច្បាប់អន្តរជាតិហើយយើងជាសមាជិកអង្គការសហប្រជាជាតិជាមួយគ្នាបាទ។
เอ่ออย่างที่ไทยกับกัมพูชาเป็นสมาชิกเอ่อองค์กรสหประชาชาติ ยู เอ็น ก็เอ่อในนั้น ไอ ซี เจ ก็เป็นตัวกลางก็ช่วยในการวินิจฉัยให้เอ่อทั้งสองประเทศอาจจะมีการลดความเครียด จะนำสู่นำไปเอ่อการปรองดองไม่เหมือนที่ในการอีกบางกลุ่มจะในการให้เอ่อไม่มีการดำเนินการให้มีการเอ่อข้อพิพาทกันนะครับ ดังนั้นเอ่อประเทศทั้งสองเป็นประเทศที่ศิวิไลซ์ด้วยกันเอ่อเอ่อมาคุยกันเอ่อดีกว่าในการเผชิญหน้าซึ่งกันและกันครับ
ហើយប្រព័ន្ធរដ្ឋបាលរបស់ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា និងប្រព័ន្ធរដ្ឋបាលដែលជានយោបាយនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រថៃនោះគឺខុសគ្នាដោយសារកម្ពុជាហើយកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធស្ថិតនៅក្រោមបញ្ជារបស់រដ្ឋាភិបាលស៊ីវិលរីឯព្រះរាជាណាចក្រថៃគឺបញ្ហាព្រំដែននឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងអំណាចរបស់យោធាមិនមែនជាអំណាចរដ្ឋាភិបាលស៊ីវិលឬអំណាចនីតិរដ្ឋនោះទេបាទ
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องระบบการปกครองรัฐบาลทั้งสองประเทศอย่างเอ่อมันต่างกันอย่างเช่นเอ่อการเอ่อการปกครองของเอ่อกัมพูชาในการกองทัพก็อยู่ภายใต้ในการนำโดยเอ่อผู้นำในประเทศมันต่างกันที่ประเอ่อประเทศไทยอย่างเช่นเอ่อข้อพิพาทตามชายแดนนี่ก็ในการกองทัพก็มีอำนาจเอ่อภายใต้การปกครองในกองทัพเองไม่เหมือนที่กัมพูชา
ហើយ
ค่ะนั่นก็เป็นการสัมภาษณ์นายไพศรีพานซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีก็พูดท่าทีของกัมพูชาชัดเจนนะคะเช่นเดียวกับการออกมาเปิดเผยท่าทีล่าสุดนะของพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมานะคะบอกว่าในวันพรุ่งนี้คือ สิบสี่ มิถุนายนที่จะมีการประชุมของคณะกรรมาธิการชายแดนผสมกัมพูชาไทยจะเป็นการประชุมกันอีกครั้งหลังจากไม่ได้ประชุมกันนานกว่า สิบสอง ปีกัมพูชายังคงให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยในการส่งเสริมการวัดขอบเขตชายแดนการกำหนดเสาหลักเขตแดนระหว่างสองประเทศที่เหลือยกเว้นพื้นที่ตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดนะคะตาควายแล้วก็พื้นที่ มุมไบหรือสามเหลี่ยมมรกตนะคะ ซึ่งทางกัมพูชานะคะจะไม่ได้นำเข้าสู่กลไก เจ บี ซี แต่ยืนยันที่จะนำเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะคะหรือ ไอ ซี เจ ค่ะ ทางนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ย้ำนะคะ ฝ่ายกัมพูชารอการยืนยันจุดยืนของฝ่ายไทยในการประชุม เจ บี ซี วันพรุ่งนี้ว่าไทยจะร่วมกับกัมพูชาในการนำประเด็นทั้งสี่ข้อพิพาทนี้ไปสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือไม่ แต่ว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาย้ำนะคะ แล้วก็แจ้งให้ประชาชนกัมพูชาทราบว่าแม้ฝ่ายไทยจะไม่เห็นด้วยหรือให้คำตอบไม่ได้ กัมพูชาจะตัดสินใจโดยฝ่ายเดียวนะคะ ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในสี่ข้อพิพาทนี้นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะ แล้วก็ได้มีการเตรียมการที่จะส่งหนังสืออย่างเป็นทางการไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน หลังจากการประชุม เจ บี ซี นี้แน่นอนนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายนะคะ ที่ฉันเดินทางไปสำรวจที่นั่นนะคะ ซึ่งมีทหารไทยและกัมพูชาไปประจำการอยู่ที่บริเวณปราสาทตาควายเนี่ยอย่างละสองนายตามข้อตกลงเมื่อปี ห้าสี่ นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในพื้นที่พิพาทที่กัมพูชายืนยันว่าจะนำเข้าสู่ศาลโลกนะคะ ส่วนที่ปราสาทตาเมือนธมนะคะ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จะยื่นต่อศาลโลกเช่นเดียวกันนะคะ ท่าทีของนายกกัมพูชาบอกว่า ประเด็นการปิดพรมแดนจะไม่ถูกนำมาหารือในการประชุม เจ บี ซี วันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าการปิดเปิดพรมแดนนั้นไม่ใช่ความรับผิดชอบของ เจ บี ซี แล้วก็เป็นปัญหาที่ทางกองทัพไทยเริ่มปิดพรมแดนฝ่ายเดียวตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะ แล้วก็กัมพูชาไม่มีเจตนาที่จะก่อปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชาข้ามพรมแดน กัมพูชามีความสามารถเพียงพอที่จะกำหนดมาตรการเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามหรือแรงกดดันจากภายนอกนะคะ นายกรัฐมนตรีกัมพูชายืนยันว่ากัมพูชาไม่ใช่ผู้ริเริ่มในประเด็นเรื่องการปิดด่านพรมแดน ดังนั้นกัมพูชาไม่ควรเป็นผู้ยุติปัญหานี้ก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องยุติลงเพียงฝ่ายเดียว ไม่จำเป็นจะต้องเจรจานะคะ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้แน่นอน เจ บี ซี จะไม่มีการคุยเรื่องปิดเปิดด่านพรมแดน แล้วก็จะไม่มีการคุยเรื่องสี่ข้อพิพาทในการประชุม เจ บี ซี ทางกัมพูชา กัมพูชานะคะ ก็ ยืนยันว่าแม้ว่าไทยไม่เห็นด้วยก็จะยื่นเรื่องนี้แต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ นั่นคือท่าทีจากนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะคะ แล้วก็ แน่นอนนะคะ ล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตร ก็ได้มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊กนะคะ เช่นเดียวกันนะคะว่า ไทยเราเองคาดหวังว่าการประชุมนะ เจ บี ซี ในวันพรุ่งนี้จะเป็น สัญญาณที่ดีนะคะ นายกรัฐมนตรีนะโพสต์ เมื่อช่วงค่ำนะคะ บอกว่าเมื่อสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเดินมาถึงจุดที่จะมีการเจรจากันผ่านกลไก เจ บี ซี ในวันพรุ่งนี้ รัฐบาลไทยขอใช้พื้นที่ในเวทีดังกล่าว คลี่คลายสถานการณ์โดยสันติวิธี และยังคงมาตรการเดิมที่มีข้อสรุปร่วมกันวันที่ แปด มิถุนายนเรื่องการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านควรคุยกันอย่างมิตร การแสดงท่าทีหรือกำหนดมาตรการใดๆผ่านโซเชียลมีเดีย แทนที่จะส่งผลบวก อาจกลายเป็น อาจกลายเป็นเพิ่มความขัดแย้ง ซึ่งหากสถานการณ์ลุกลามเราก็พร้อมทุกประการโดยไม่หวั่นไหว ซึ่งมาตรการเพื่อจะรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศไทยและประชาชนชาวไทยจะได้มีการเตรียมการอย่างรัดกุมรอบด้าน และดำเนินการทันที โดยไทยยังคงหวังว่ามี ยังคงเจตจำนงที่จะเริ่มต้นในกรอบ JBC และขอรักษาบรรยากาศเพื่อนำไปสู่การเจรจา หลังจากนั้นจะประเมินผลจากการเจรจารอบแรกเพื่อกำหนดแนวทางดำเนินการต่อไปนะคะ ซึ่งไทยเองจะหวังใช้ JBC นี่แหละค่ะ คุยเรื่องข้อพิพาทสี่ข้อ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ไปศาลโลก แต่ฟังดูแล้วนะคะ ทางนายกกัมพูชามายื่น แสดงจุดยืนชัดเจนขึ้นว่าในวันพรุ่งนี้ไม่มีการคุยสี่ข้อนี้ และก็พร้อมที่จะนำเรื่องข้อพิพาทนี้ขึ้นศาลโลกแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็จะยื่นทำหนังสือถึง ไอ ซี เจ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ด้วยซ้ำนะคะ นี่เป็นภาพที่ฉันไปตามเมืองทมมานะคะ ทางกรมศิลปากรเราก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดแปด นะ ปัจจุบัน ก็มีการบูรณะ ไปบ้างแล้วนะคะ แต่หยุดชะงักไปตั้งแต่ปี สองห้าสามเจ็ด แล้วก็ปราสาทตาเมืองทมนะ อยู่ติดชายแดนเลย มีทหารกัมพูชากับทหารไทยฝ่ายละห้านายมาประจำการโดยปราศจากอาวุธนะคะ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่พิพาทค่ะ และในส่วนของบรรยากาศในกัมพูชาเองนะคะ วันนี้จากการที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตรวมถึงสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาออกมาประกาศตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนะคะ บอกว่าจะมีการไม่ใช้ไฟไม่ใช้อินเทอร์เน็ตของไทยวันนี้เครือข่ายเน็ตสามเจ้านะคะของ กัมพูชาทั้งเซลคาร์ดทั้งเมดโฟนและสมาร์ทก็ออกมาสนับสนุนนโยบายรัฐบาลนะคะในการที่จะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตของต่างประเทศนะคะ โดยย้ำว่าพร้อมที่จะ สร้างความอิสระทางดิจิทัลนะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน ไอ พี วันนี้ก็ทำให้เน็ตช้าไปบ้างนะคะ วันนี้ตอนกลางวันนี้ฉันก็ไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นนะคะ แต่ต้องใช้ซิมของกัมพูชานะคะ เราเปิดโรมมิ่งจากไทยก็ใช้สัญญาณเน็ตได้นะคะ แต่อาจจะติดขัดอยู่บ้าง ส่วนร้านค้าอย่างเนี้ยค่ะ มีเซเว่นนะคะ มีปั๊มปตท.มีกาแฟอเมซอนนี่ตอนนี้ เปิดเยอะมากนะคะ ก็เงียบเหงาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังคงเป็น เรียกว่า สถานประกอบการที่ คนกัมพูชานะคะ ก็มาใช้บริการกันอยู่ ส่วนเรื่องนี่ นะคะ การงดละครไทยเขาก็ทำจริงๆนะคะ ช่วงค่ำเนี่ย ช่วงเป็นเวลาทุ่มสองทุ่มที่ต้องมีการฉายละครไทย เช่นบุพเพสันนิวาสนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นนางแก้วหน้าม้า เป็นละครของกัมพูชาที่เป็นเรื่องละครพื้นบ้านนะคะ ก็มาฉายในช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มแทนนะคะ มีข่าวของนายกฮุนเซนบอกว่าให้สถานีโทรทัศน์เนี่ย เปิดระดมทุนค่ะ เพื่อจะหาเงินสนับสนุนไปช่วยทหารตามแนวชายแดนนะคะ แล้วก็ ในบางช่องอย่างช่องมายอนทีวีก็ฉายมวยกัมพูชาแทนนะคะ จากละครนะคะ แล้วก็เนี่ยมีข่าวเรื่องการลำเลียงสิ่งของไปช่วยทหารชายแดนกัมพูชานะคะ แล้วก็เรื่องของ ปัญหาข้อพิพาทนะคะ ส่วนช่องนี้ค่ะ ดราม่าทีวีสาม ฉายเป็นหนังจีนฮ่องกงนะคะ แทน ละครไทยนะคะ ก็ถือเป็นหนึ่งมาตรการที่ประกาศว่าจะเริ่มกันตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายน แล้วก็ทางวันนี้เองรัฐบาลกัมพูชาเชิญสถานีโทรทัศน์ของกัมพูชาไป หารือกันพร้อมให้ความร่วมมือในการงดฉายภาพยนตร์ของไทยนะ ก็เรียกว่าเป็นมาตรการที่ทำให้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียด นะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าท่าทีของนายกกัมพูชายืนยันชัดเจนนะคะว่าไม่เอาสี่ข้อพิพาทนะคะ เข้าหารือใน JBC พรุ่งนี้ไม่เอาเรื่องการปิดด่านหารือ เพราะมองว่าเป็นมาตรการที่ทางกองทัพของไทยนะคะทำแต่เพียงฝ่ายเดียว กัมพูชาไม่ได้เห็นด้วยกับการเรื่องของการปิดด่าน แต่ต้องแก้ไขและรับมือสถานการณ์นะคะ ตาม สถานการณ์ไปนะคะ แล้วก็มาตรการที่กัมพูชาตอบโต้ไทยทั้งเรื่องตัดไฟฟ้าตัดเน็ตนะคะ ก็เป็นเรื่องที่จะไม่นำเข้าหารือ เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทั้งหมดเป็นผลจากมาตรการที่ทางกัมพูชาตอบโต้กรณีการเปิดปิดด่านของไทย ซึ่งก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้การประชุม JBC จะราบรื่นหรือไม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาก่อนที่จะมีถึงเวลานัดหมายในเวลา สิบนาฬิกานะคะ ว่าการประชุมยังคงดำเนินต่อไปได้หรือไม่ในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าทีมไทยเรามาอยู่ที่พนมเปญแล้วนะคะ